สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Bikers Thailand ครับ วันนี้ผมกำลังจะออกจากบ้านนะครับ และเดี๋ยวเราจะไปเจอที่ Touratech Thailand ครับ วันนี้เนี่ยผมอยากจะไปอัปเกรดนิดนึงว่า การที่เราออกทริปเนี่ยเราเบื่อเนาะเวลาที่เราต้องมาคอยหยอดโซ่หยอดน้ำมันระหว่างทางนะครับ หรือว่าจอดร้อยโลสองร้อยโลสามร้อยโลขากลับต้องหยอดอีกแล้วระหว่างทางหยอดอีกแล้ว วันนี้ครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปเจอเทคโนโลยีโดนๆนะฮะที่ Touratech Thailand ครับ เดี๋ยวเราไปด้วยกันเลยนะฮะนี่เดี๋ยวดู ไปไปกันดีกว่าครับไปวาร์ป
Yeah, we ran out of patience. Boil up with the cold hard hatred. I can feel the vibration. Feet in the streets, it's a new sensation. I wanna break faces.
โอเคครับ ตอนนี้ครับเราอยู่ที่ Touratech นะครับลาดกระบังนะครับ แล้วตอนนี้ต้องบอกว่าตรงนี้เนี่ยเป็นเป็นหัวใจหลักของการบริการของ Touratech Thailand นะครับ และด้านหลังผมตอนนี้ก็คือรถผมเองนะครับ วันนี้จะมาติดตั้งตัว Scottoiler นะครับที่เป็นตัวอิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะครับ วันนี้ข้างๆผมนะครับคือพี่แชมป์นะพี่แชมป์แนะนำตัวหน่อยครับผม
ครับผมผมก็แชมป์นะครับเป็น Marketing ของ Scottoiler นะครับ
แนะนำเพื่อนหน่อยว่าตัว E ตัว V เนี่ยมันต่างกันยังไงครับสองตัวนี้ครับมา
อ๋อขออนุญาตพาไปดูที่
ตัวนี้ ได้ครับ
โมเดลหน่อยได้ไหมครับ
อ่าฮะ
ก็ สำหรับตัว V ตัว V ก็เป็นการติดตั้งโดยการใช้ vacuum
ตัวนี้
ในการใช่ครับผมตัว V อ่าในการในการดึงวาล์วให้เปิดให้ให้น้ำมันมันไหลลงทาง gravity ครับผมแล้วก็ถัดมาเป็นตัว
ครับ ครับ ครับผม
X ตัว X ก็จะเป็นระบบไฟฟ้าเหมือนกันเหมือนกับตัว E อ่าที่คุณแบงค์ติดตั้งไปแต่ว่าตัวเนี้ยจะไม่มีหน้าจอมาให้
ครับ อ่า
อ่าใช้การปรับตั้งค่าโดยปรับที่ตัวกระบอก
ครับ
อ่าปรับที่ตัวกระบอกแล้วเลื่อนฟังก์ชันการใช้งาน
อืม
อ่าครับผม
อ๋อตัวตัวนี้ตัวหนึ่งตัวนี้ก็คือว่ามันอันเนี้ยผ่านแค่ระบบ vacuum ก็คือเหมือนกับต่อตัว
ใช่
vacuum ของตัวรถใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
แล้วมันทำงานอัตโนมัติแต่เราก็ปรับได้เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ปรับได้เหมือนกันครับ
ปรับตรงไหนตรงนี้ป่ะครับ
ปรับที่ตัวอ่าหัวกระบอกครับใช่ครับผมเป็นเป็น mechanic mechanic ล้วนๆเลยครับใช่
อ๋อตัวนี้อ่าตัวนี้ปรับบวก อ่า อันนี้ก็ราคาประหยัดนิดนึงนะฮะ
ใช่ครับผมใช่
ตัวนี้ก็เริ่มแบบเริ่มไฮโซหน่อยละก็จะมีการปรับเอ่อเรื่องของน้ำมันเป็นเบอร์ใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ ใช่เป็นเป็นเป็น point เป็นไฟครับเป็นไฟเป็นระดับไล่ระดับไป
เป็นระดับ อ่าคือมากน้อยก็ตามนี้
ใช่ครับผมแต่แต่จะปรับตัวเนี้ยจะปรับได้ถึงสิบห้าระดับโดยการปรับแบบวนลูป
ครับ แล้ว อันนี้คือเข้าไประบบไฟฟ้าแล้วต่อกับแบตแล้วถูกต้องไหมอ่า
ครับผม ใช่ครับผมต่อกับแบตติดตั้งง่ายตัวนี้จะติดตั้งง่ายที่สุดครับ
อืม
ครับผม
แล้วก็มาเป็นตัวนี้
ตัว E ครับ
อ่า e-system เป็นยังไงครับ
อ่าตัว E ก็ทำงานเหมือนกับตัวตัว X เลย
ครับ
แต่ว่าตัวเนี้ยการ control เขาอ่ะจะอยู่ที่หน้าจอหมดแล้วใช่อ่าการอ่าอัตราการฉีดน้ำมันรวมถึงปริมาณน้ำมันอุณหภูมิอ่าแล้วก็การทำงานต่างๆจะแสดงผลที่หน้าจอนี้ครับผม
อืม ครับ ครับ นิดนึงอุณหภูมิเนี่ยมันเป็นอุณหภูมิของอะไรครับของตัวรถหรือว่า
ของสภาพอากาศครับ
ของอ๋อมันก็สภาพอากาศโดยรวมรอบรอบตัวเครื่องใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับผมใช่ ใช้อ้างอิงเวลาที่ลูกค้าเอาไปใช้แล้วเติมน้ำมันน้ำมันก็จะมีอยู่สองประเภทจริงๆอ่ะมีอยู่สองประเภทแล้วก็จริงๆมีตัวใหม่เข้ามาอีกตัวหนึ่งเป็นสามเป็นสามประเภทผมอธิบายก่อนว่าสีแดงเนี่ยมันจะบ่งบอกถึงการใช้
อ่า ครับ อืม
อุณหภูมิในที่โซนร้อนตั้งแต่อุณหภูมิที่ ยี่สิบ องศาถึง สี่สิบ องศา
ประเทศไทยแน่ๆเลยตัวนี้
ใช่ครับผม
อ่า
อ่าถัดมาก็จะเป็นตัวสีฟ้าซึ่งตรงนี้ยังไม่มีใช่มันจะใช้ที่อุณหภูมิต่ำกว่า
ครับ
ยี่สิบ องศาจนถึง ศูนย์ องศา
จะวิ่งที่ไหนก่อนต่ำกว่ายี่สิบในไทยเนี่ยอ่าอ่าครับผม
ครับผมอ่าต่อมาก็จะเป็นตัวสีเขียว
ครับ
สีเขียวเนี่ยจะใช้งานได้ทุกในอุณหภูมิเลยครับผมแล้วก็จะเป็นเกรดของอ่าอ่าออร์แกนิกครับผมจะย่อยย่อยสลายได้ตามธรรมชาติ
อืมหมายความว่าตัวเขียวนี่คือครอบคลุมทุกสภาพอากาศเลย
ครับผม ใช่ครับผมตั้งแต่ศูนย์ถึงยี่สิบถึงสี่สิบองศาเลยอ่าเหมาะสำหรับที่เราแบบวิ่งทางไกลแบบ
ครับ อืม ครับ
อ่าข้ามทวีปอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็จะใช้ตัวเกรดนั้นคุมไปเลยทีเดียว
ครับ แล้วอย่างนี้นิดนึงนี้ถ้าเกิดว่าแบบมันอาจจะต่างกันเนาะแบบว่าเราวิ่งในอุณหภูมิน้อยๆต่ำๆแล้วก็วิ่งอุณหภูมิสูงๆหน่อยร้อนๆเนี่ย
ครับ
ถ้าเกิดเราไปใช้ตัวตัวสีเขียวเนี่ยมันจะมีผลเสียหรือว่ามีความแตกต่างจากตัวแดงที่แบบเป็นแบบอุณหภูมิโดยเฉพาะอย่างนี้หรือเปล่าครับ
ไม่มีครับไม่มีอัตราการไหลค่าความหนืดของเขาจะอยู่คงที่
อืม อ๋อ
ครับผมคือที่เรา control ที่อุณหภูมิเพราะเนื่องจากว่าค่าความหนืดของน้ำมันยังเปลี่ยนตามอุณหภูมิเนาะใช่ทีนี้ตัวสีเขียวจะไม่มีปัญหาตรงนั้น
อืม อ๋อโอเคก็แค่มาเคลียร์เรื่องของเรื่องของความหนืดเวลาที่เกิดสภาพอากาศเจออากาศเย็นอากาศร้อน
ครับผม ถูกต้องครับ
มันก็ยังคงสภาพตลอดความหนืดก็คงที่ตลอด
ถูกต้องครับ
นั่นคือตัวสีเขียวก็ครอบคลุมใช้งาน
อ่าโอเคครับผม
มากกว่าเนาะ ครับ ก็โอเคน้ำมันมีสองมีสามเกรดนะครับ
ใช่มีสามเกรด
ในไทยเราก็แน่นอนตัวนี้
ใช่แนะนำเป็นสีแดงเป็นหลักครับ
อ่าสีแดงแน่นอน
อ่า
ยี่สิบถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส
ใช่ครับผม
คราวนี้หนึ่งกระปุกเนี่ยมันบรรจุได้เท่ากันหรือเปล่าครับ
อ่าไม่เท่าครับตัวนี้จะได้หกสิบมิลลิลิตรและตัวนี้จะได้หกสิบมิลลิลิตรตัวนี้จะได้ห้าสิบมิลลิลิตร
อืม
ครับผมแล้วก็จริงๆจะมีตัวที่เป็นกระบอกเล็กอ่าสามสิบมิลลิลิตรและสามสิบห้ามิลลิลิตรสามสิบห้ามิลลิลิตรเนี่ยจะเป็นจะเป็นรุ่น
อืม ครับ
V System เหมือนกันแต่ว่าจะเป็นขนาดที่กระบอกเล็กกว่าสำหรับติดตั้งรถสปอร์ต
อืม ครับ
ครับผมแล้วก็จะมีตัวใหม่ที่เข้ามาจะเป็นตัวนี้ครับผมตัวนี้
ตัวนี้คือ
จะเป็นรุ่นไมโครครับผม
อ่ามันเล็กมาก
มันเล็กมากกระบอกมันเล็กมาก
มันตัวเล็กมากไมโครยังไงครับยังไง
ใช่ครับ ก็อ่าตัวเนี้ยจะไม่มีแพ็กเกจที่แถมน้ำมันมาด้วยจะให้เลือกใช้ได้ว่าลูกค้าจะใช้น้ำมันแบบไหน
ครับ ตัวไหน
ครับผมก็ตัวเนี้ยจะได้ความจุที่สามสิบห้ามิลลิลิตร
ครับ ตัวนี้เปิดตัวมานานยังอ่ะ
ตัวนี้เพิ่งจะเข้ามาใหม่เลยครับ
อ๋อ
ใช่เพิ่งจะเข้ามาใหม่เลย
อ่ะไหนๆแล้ววันนี้พอจะ unbox ได้ไหมฮะ
ได้ได้ครับ
เอ้า unbox เลยครับวันนี้น่าจะเป็นที่แรกๆนะเพราะว่าผมเองก็เพิ่งเห็นเหมือนกันตัวนี้นะครับเอามันเป็นยังไงตอนตอนนี้เดี๋ยวก่อนนะตัวนี้มันก็คือแบบลดขนาดเล็กลงมา
ครับ ใช่ครับ
ตัดเรื่องของน้ำมันออกไป
ใช่ครับผม
สามสิบห้ามิลอันนี้ห้าสิบมิล
ใช่ครับ
เป็นระบบ V V ก็คือตัวนี้เป็น vacuum
วีใช่ครับผมเป็นวีเว็บคัมเหมือนกันใช่
อ่าโอเคครับไหนเป็นยังไงบ้างครับ
ข้างในก็จะเป็นมีกระบอกนี่คือกระบอกจริงครับ
โอ้โห
ใช่
จิ๋วมาก
ใช่จิ๋วมากเอาไว้เหมาะสำหรับติดตั้งรถเล็กหรือว่าอ่ารถที่ไม่มีพื้นที่ในการติดตั้ง
อืม
ครับผมอ่าข้างในอุปกรณ์ก็จะมีอุปกรณ์พื้นฐานในการติดตั้งแล้วก็รวมถึงคู่มือคู่มือคู่มือในการติดตั้งครับผมอ่าคู่มือในการติดตั้ง
ครับ อ่า
เหนื่อยการติด
เป็น V System แต่ว่าเป็นขนาดแบบเล็กๆ Essential ใช่ไหมครับ
ตั้งน้ำมัน ใช่ครับ
คราวนี้เอ้าแล้วตัวนี้ตัวนี้กับตัวนี้ราคาต่างมากไหม
อ่าสำหรับรุ่นที่เป็นไมโครจะอยู่ที่ราคาที่
ครับ
สี่พันสองร้อย ครับ
ครับ
อ่าถ้าเป็น V System จะเป็นราคาที่ห้า ห้าพันแปดร้อย ครับ
อืมแต่ว่าทั้งหมดก็คือต่างแค่ขนาดตัวเฉย
อ่า ขนาดกระบอกและ น้ำมันที่ไม่ได้แถมเพิ่มใช่ครับ
อ๋อโอเค ก็ลูกค้าก็ต้องซื้อน้ำมันเพิ่ม
ใช่ครับผมต้องซื้อน้ำมันเพิ่มก็สามารถเลือกได้ครับว่าน้ำมันเราจะใช้แบบไหน
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคโอเคแต่ว่าขนาดว่าน่าจะโอเคนะปกติแล้วขนาดเอ่ออ่ะห้าสิบมิลก่อนตัวนี้ห้าสิบมิลลิลิตรนะฮะ
ใช่ใช่ครับ
มันจะใช้วิ่งได้ประมาณกี่กิโลครับ
ประมาณ สองพันสองร้อย กิโลครับ
อืม
ใช่อันนี้ก็จะเป็น สองพันสี่ร้อย กิโล ถ้าเกิดว่าตั้งค่าใน range ที่อ่าเราแนะนำ
อ่า
ครับผมก็คือ หกสิบ วิต่อหนึ่งหยด
อืม
อ่า
อ๋อก็สบายสบายก็คือว่าโอ้สองพันสองพันกว่ากิโลตีไปสองพันโล
ใช่ครับผม
สบายสบายมากคือผมว่าผมว่าคนที่ติดไปเนี่ยน่าจะคันไม้คันมืออยากจะเติมบ่อยๆนะ
สบาย
อ่าประมาณนี้เนาะ
<laughs> ใช่ครับ
ครับการหยดพวกเนี้ยครับ
ครับ
อ่ามันจะดีกว่าการฉีดโซ่หรือว่าการหล่อลื่นด้วยสเปรย์ประมาณไหนยังไงบ้างครับ
คือการหล่อลื่นด้วยสเปรย์เนี่ยสเปรย์เขาจะมีคุณสมบัติมีสารเหนียวเข้ามาเพราะฉะนั้นเวลาที่เราฉีดไปเนี่ยมันไม่ได้แทรกซึมได้ดีเข้ากับตัวน้ำมันเอง
ครับ ครับ อืม ครับ
ครับผมถ้าเกิดว่าเวลาที่เราไปใช้งานจริงอ่ะไอสารเหนียวตัวเนี้ยมันก็จะดึงดูดเศษฝุ่นต่างๆเข้ามาเกาะแล้วก็ทำให้กัดพวกอุปกรณ์ของเราได้
อืม
อืมเหมือนเป็นเกล็ดเหล็กเล็กๆมันมันจะคอยกัดกินเหมือนกระดาษทรายครับค่อยๆถูลงไปเรื่อยๆแล้วก็ทำให้อุปกรณ์เราสึกหรอ
อืม ครับ อืม
ครับผม ทีนี้น้ำมันตัวเนี้ยมันเข้ามาด้วยคุณสมบัติน้ำมันเองอ่ะมัน
ครับ
ไม่มีสารเหนียวและมันเข้าไปแทรกซึมได้ในอ่าช่องว่างต่างๆของตัวโซ่เราใช่แล้วก็ตัวคุณสมบัติของน้ำมันอีกอย่างหนึ่งคือมันเหมือนมีฟิล์มเคลือบถ้าเกิดลูกค้าใช้โซ่ที่เป็นโซ่สี
อืม
จะสังเกตได้เลยว่าสีมันจะสดอยู่ตลอดเวลา
อืม
ครับผม อืม
โอเค
คือความแตกต่าง
แทรกซึมได้ดีกว่าแทรกซึมได้ง่ายกว่าคราวนี้
ใช่ ใช่ครับ
เห็นว่าสะบัดจัดการพวกขี้ฝุ่นออกไปด้วยระหว่างการใช้งาน
ใช่ชำระล้างด้วยครับ
อ่า
ถ้ามันสะบัดออกไปเยอะลูกบางคนกังวลว่าเฮ้ยมันจะไปทำให้ยางเราลื่นหรือว่าไปเลอะในส่วนอื่นๆด้วยคุณสมบัติน้ำมันเองอย่างที่ผมบอกมันชำระล้าง
อ๋ออ๋ออ๋อ อืม
เออมันชำระล้างถ้ามันไปโดนตรงไหนมันก็ชำระล้างตรงนั้นใช่แล้วก็ดูแลรักษาอุปกรณ์ของเรา
อืม ครับ
อ่าส่วนยางเนื่องจากว่าเขาไม่มีสารเหนียวเพราะนั้นมันจะไม่เกาะกับยาง
อืม
อ่ามันทำให้ surface ของยางที่สัมผัสกับถนนเนี่ย
ครับ
ได้ประสิทธิภาพได้คงเดิมเหมือนเดิม ครับผม
อืม การล้างอ่ะการล้างเมื่อกี้เมื่อกี้ผมคุยคุณวีระมาเยอะเหมือนกันการล้างเนี่ยเราใช้น้ำเปล่าล้างหรือว่าต้องใช้
ครับ
เอ่ออะไรล้างเป็นพิเศษไหมครับ อันนี้บอกเพื่อนๆนิดนึง
ไม่ครับผมเราจริงๆเราใช้น้ำเปล่าล้างไปเลย
ครับ ฉีดอัดเข้าไปเลย
ฉีดน้ำเลยใช่ครับผมเพราะสุดท้ายพอเรากลับมาใช้งานอีกน้ำมันเขาก็จะกลับมาเหมือนเดิม
ครับ ครับ อืม แสดงว่าโอ้โหถ้าเกิดเป็นตามนี้นะ มันจะทำให้เราดูแลโซ่เนี่ยได้ง่ายมาก แล้วก็ลดขั้นตอนยุ่งยากของรถที่ขับเคลื่อนด้วยโซ่เนี่ยไปแบบโคตรเยอะคุณผู้ชมแบบเยอะมากอ่ะมันจะแบบชีวิตมันง่ายไปเลยนะครับ โอเค ถ้าเป็นลักษณะนี้คราวนี้ผมอยากจะให้บอกราคาหน่อยครับว่าแต่ละตัวตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เดี๋ยวตัวตัวนี้ด้วยอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็น้ำมันเนี่ยราคาเท่าไหร่บ้างครับ
ครับผม
เริ่มจากตัว E ก่อน
น้องเล็กสุดเป็นไมโคร V System ครับผมราคาอยู่ที่
อืม
สี่พันสองร้อย บาท
โชว์ตัวนิดนึงโชว์ตัวนิดนึง
ใช่ครับ สี่พันสองร้อย บาท
นี่ฮะ นี่ สี่พันสองร้อย บาทตัวนี้
ครับผม
ตัวตัวเป็น Essential เนอะ
ใช่ครับผม
ครับ สี่พันสองร้อย บาท อ่ะ ถัดมาตัวนี้ครับ
ถัดมาเป็น V System ก็จะมีขนาดกระบอกสองกระบอกเหมือนกัน จะเป็นกระบอกเท่าๆกับตัวนี้แหละครับแต่ว่าราคาจะอยู่ที่
อืม
ห้าพันแปดร้อยแต่ในแพ็กเกจเนี่ยเขาจะแถมน้ำมันมาด้วย
อืม อืม
ครับผมอ่า
ครับ
โลต่อถัดมาก็จะเป็นตัว
สองท่านมาครับ
ตัว X System ครับผม
ครับ
X System จะอยู่ที่ เก้าพัน
ครับ
ครับผม X System จะอยู่ที่ เก้าพัน แล้วก็ถัดมาก็จะเป็น E System E System ก็จะอยู่ที่
E-System
หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย และ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย สงสัยไหมครับว่าทำไมมีสองราคา
กำลังจะถามเลยทำไมครับอีก
อืม
สี่ร้อย ที่มันขึ้นมาคือ
คือตัวอุปกรณ์ที่เป็นหน้าจอเขาครับแล้วก็ซอฟต์แวร์ที่อยู่ภายในเนี่ยมันถูกอัปเดตในตัวที่
ครับ ครับ อืม
หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย เนี่ยจะเป็นตัวที่อัปเดตแล้วก็คือรุ่นที่ของคุณแบงค์ติดตั้งไป
ครับ
ครับผมส่วนรุ่นที่เป็น หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย เนี่ยก็จะเป็นอ่าโมเดลหรือว่าซอฟต์แวร์ที่เป็นซอฟต์แวร์เก่าซอฟต์แวร์เดิมแต่ก่อนหน้านี้
ตัวเดิม แล้วลูกค้าตัวเดิมเนี่ยสามารถอัพอัปเกรดมาเป็นตัวใหม่ได้ไหม
สามารถ
หมายว่าอัปเกรดเฟิร์มแวร์ด้วยตัวเองได้ไหม
อ่าจะเป็นที่ตัวหน้าจอ display ด้วยครับใช่ความต่างก็จะมี
อ๋ออ๋อโอเคครับ ต่างกันแค่สี่สี่ร้อย
ใช่ ใช่ต่างกันแค่สี่ร้อย
โอ้ โอเคครับ
แต่แล้วแล้วแต่ความชอบครับเพราะว่าตัวตัวที่เป็น หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย เนี่ยเรียกว่าตัว สามจุดศูนย์ แล้วกันเนาะครับผม
ครับ
สามจุดศูนย์ เนี่ยเขาจะเป็นแสดงผลแบบอ่า cycle ก็คือแสดงผลเป็นเหมือนลักษณะหน้าปัดรถอะครับใช่เป็นเส้นโค้งแต่ของของที่ของคุณแบงค์ติดไปเนี่ยใช่เป็น
อืม อ๋อ เป็นล่าสุด
สามจุดหนึ่ง สามจุดหนึ่งจะแสดงผลเป็นสเปกตรัม
ครับ อืม
อ่าใช่ครับก็แล้วแต่ว่าความถนัดในการมอง
อ๋อ เอาแล้วแต่ความชอบดีกว่าสองสไตล์นี้ราคาต่างกัน
ใช่ใช่
สี่ร้อย บาทนะครับก็ก็ต่างกันประมาณนี้
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ดูตัวไหนชอบก็ตัวนั้นไปเลย ถ้าชอบตัวถูกก็ประหยัดไป
ใช่
สี่ร้อย แค่นั้นเอง
ใช่ใช่
นะโอเคครับ เริ่มต้นตัวนี้นะครับ ก็ จะมีหน้าจอเนาะตัวนี้ที่บอก
ใช่ครับ หน้าจอเราก็ต้องหาพื้นที่ในการติดตั้งหน้าจอของเขา
ครับ
สามารถติดตั้งได้แฮนด์ด้านซ้ายหรือด้านขวาก็ได้แล้วแต่ความถนัดรวมถึงติดตั้งไปตรงคอนโซลหน้าจอก็ได้
อืม อ่า
ครับผม
ถ้าเกิดติดตั้งที่บริษัทที่นี่เป็นยังไงบ้าง
ถ้าเกิดติดตั้งที่บริษัทครับผมก็ถ้าติดตั้งที่ตัวถ้าเป็นตัว E กับตัว X นะครับ
ครับ
ค่าติดตั้งค่าบริการติดตั้งอยู่ที่สามร้อยบาทครับผมส่วนตัว
อืม
V จะติดตั้งยากหน่อยเนื่องจากว่าบางทีอาจจะต้องยกขา
ครับ อืม
ครับผมก็จะอยู่ที่ห้าร้อยบาท
ครับอ่าจริงๆราคาติดตั้งก็ไม่ได้แพงเลยนะครับเนี่ยนะก็โอเคครับ
ครับ
ก็เพื่อนๆถ้าเกิดว่าแวะมาที่นี่ต้องนัดคิวไหม
อ่าต้องนัดคิวขอขอล่วงหน้าสามวัน
ครับ อ่า
ขอล่วงหน้าสามวัน
ตัวนี้มีการรับประกันยังไงบ้างครับ
อ่าไม่ว่าเป็นตัว E ตัว X ตัว V ครับผมรับประกันสองปีหมดเลย
ครับสองปีในกรณีไหนบ้าง
ครับผม ในกรณีที่อ่ากระบอกรั่วไม่ได้เกิดจากมีนะครับระบบกระบอกรั่วหรือซอฟต์แวร์ทำงานไม่ไม่ได้ตรงตามตามอ่าที่แสดงผล
ครับ อ่า
ครับผมเครื่องไม่หยุดเครื่องหยุดทำงานเองเครื่องไม่ทำงานหรือว่าจอดจอดอยู่เครื่องก็ทำงานเองรับประกันให้หมดครับผม
อืม อืม ในอายุสองปีนะครับรับประกันนี่คือซ่อมหรือเปลี่ยนยังไง
ใช่ครับ เปลี่ยนเลยครับ
เปลี่ยนครับโอ้ยเปลี่ยน
ใช่
รับประกันสองปีมีปัญหานะถ้าคุณไม่ได้ไปขี่ล้มชนเองนะ
มีปัญหาสองปี ครับ
นะมีปัญหาเปลี่ยนตัวใหม่เลยไม่ต้องคุยเยอะนะครับ
หน้าจอหลักนะครับ ก็จะมีหนึ่งคือเอ่อปริมาณน้ำมันในกระบอกนะครับคือตอนนี้เราเติมไว้เต็มละ
ครับ อ่า
สองส่วนอันนี้ก็คือเป็นอัตราการหยด
ของของตัวตัวน้ำมันของตัว Scottoiler
ของ ใช่ครับ
ครับ ก็จะเริ่มต้นที่
ยี่สิบวิ
ยี่สิบวิเนาะ แล้วก็
สามสิบวิสี่สิบวิห้าสิบวิ
อืม
เราตั้งไว้ที่
ครับ ประมาณห้าสิบครับ
ห้าสิบวิใช่
จะลดจะเพิ่มยังไงพี่ตัวเนี้ย เราจะลดยังไงครับ
ก็กดตรงตัวนี้มันจะวนครับ
อ๋อ
แป๊บหนึ่งนะครับ
ครับ
กดตัวนี้
<laughs> อ๋อ ตัวนี้ฮะโอเค
ครับผมมันจะวนไป
มันก็จะวนไปเรื่อย
ใช่
นะ ค่อยๆไล่ เราต้องนี่คือเราต้องใช้จำเลยใช่ไหมครับ มันไม่มีตัวเลขที่จะบอกใช่ไหม
ไม่มีครับ
โอเค ประมาณนี้ สี่ขีดห้าสิบวิ สี่ขีดห้าสิบวิ
ใช
โอเค
่
อ่ะ แล้วเมื่อกี้ตัวนี้คืออะไรมาเมื่อกี้
ก็มีอุณหภูมิภายนอก
ครับ อุณหภูมิภายนอกนี่คืออุณหภูมิของมันวัดตรงไหนครับ
ครับ
วัดตรงตัวตัวเครื่องตัวเครื่องหยดน้ำมันหรือว่าตัวกล่อง
อันนี้น่าจะอยู่ตรงกระบอกครับ
ตรงกระอ๋อตรงกระบอกใช่ไหมครับโอเค
ใช่ครับ
แล้วก็ตัวนี้ครับ ตัวนี้คืออะไรฮะ
ตัวจับแรงสั่นสะเทือน จับเพื่อไปสั่งในการปั๊มน้ำมันครับ ว่าเราตั้งไว้ที่เท่าไหร่ของของจับแรงสั่นสะเทือน
อืม ครับ อ๋อ ก็ประมาณนี้เนาะ มันท่านทำเออ มันจะทำให้การทำงานมัน
มันจะอยู่ในฟังก์ชันข้างในอีกทีหนึ่ง
อืม
ครับ
ครับ แล้วตรงนี้ยังไงต่อครับ
ก็เมนูต่อไปครับมันก็
มีอะไรอีก ครับผม
จะถามว่าเรามีตัวกระบอกเสริมไหมกับ
อืม
มีกับไม่มีครับ แต่เราไม่มีเรามีแค่ e-system ก็เมนูต่อไปก็จะเป็นเลเวลกระบอกน้ำมันครับ
อ๋อ ครับ
อัตราน้ำมันในกระบอก
ครับ
ครับผม
อ๋อ ก็คือ ก็คือปริมาณน้ำมันเมื่อกี้นั่นเองใช่ไหมครับ
ใช่
อืม แล้วตัวนี้
ก็ตัวนี้ครับ ตัวจับสั่นแรงสั่นสะเทือน เวลาหน้าจอจะทำงาน
อ๋อ เหมือนที่ผมเคยดูมาคือว่า คือมันทำงานต่อเมื่อมันเคลื่อนไหวถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ โอเค ตัว sensitive เมื่อกี้ก็คือว่าเป็นตัวบังคับว่าเราจะให้มันทำงานเมื่อมันสั่นขนาดไหนนั่นเองนะครับ คือถ้าเกิดว่าบางทีเราเข็นรถเบาๆเนี่ย อาจจะบังคับปิดก็คือว่าให้มัน sensitive น้อยหน่อยก็ได้ใช่ไหมพี่กล้วย แล้วก็ การขับรถก็ตั้ง sensitive ประมาณไหน อันนี้คือเราควบคุมได้ มันมันจะได้ไม่ต้องทำงานตลอดเวลา เช่นการเข็นธรรมดาเนี่ย ก็ไม่ต้องทำงานก็ได้
ก็ boost ครับ boost ก็คือการไล่น้ำมันให้มันเต็มสายไล่อากาศออกจากสายครับ
boost อ่า ครับ ครับ ก็คือจะทำในกรณีที่
มีอากาศอยู่ในสาย
เอ่อหรือว่าเพิ่ง มีอากาศในสาย
หรือว่า ติดตั้งครั้งแรก
ครับ แล้วครั้งต่อไปผมต้องกด boost ไหมพี่
ก็ถ้าไม่มีอากาศ
ถ้าเราดูแล้วมันแบบไม่มีอากาศในนั้นแล้วก็ไม่ต้องกด
ใช่เราก็ไม่ต้องกด
ครับ อันนี้เดี๋ยว
กดได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้ก่อนเนาะ นี่ตรงนี้ ตอนนี้ครับ นี่ครับ เรายังไม่ได้กด boost นะครับว่าเพิ่งติดตั้งเสร็จใหม่ๆเลยนะครับ สายก็จะใสๆอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวพอเรากด boost เนี่ยน้ำมันมันก็จะค่อยๆไล่มาจนเต็มระบบนะครับ ประมาณห้านาทีนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวให้พี่กล้วยกด boost อ่ะ ตอนนี้ boost ครับ มาดูนี้ฮะ
ก็ไปดูที่ปลายสาย
น้ำมันครับ น้ำมันมีการขยับไหมฮะ มาแล้วครับ น้ำมันมาแล้วฮะ นะฮะ เฮ้ย มาแล้วค่อยๆมาครับ ค่อยๆมา เหมือนแบบว่า เหมือนตอนที่เรา ไล่ปั๊มหมึกเลยอะเครื่องพิมพ์ เอาละครับ วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการติดตั้ง Scottoiler นะครับ ตัวหล่อลื่นโซ่นะครับ อัตโนมัติจากประเทศอังกฤษครับ เดี๋ยววันนี้ครับผมผมจะลองนะครับ ลองใช้งานดูก่อนนะครับ แล้วก็ได้ผลยังไงนะครับ ถูกใจยังไงบ้างนะครับ เป็นยังไงบ้างก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับ คลิปหน้าครับผมเจอที่เพชรบูรณ์ครับ แน่นอนนะครับ ส่วนวันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามชมคลิปนี้จนจบนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตาม Scottoiler Thailand ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปกับผม สวัสดีครับ